สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ เป็นที่ฮือฮานะครับ เมื่อฉลามชลชลบุรี FC ได้คว้านักเตะที่รวยที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งนั่นก็คือฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกีย แนวรุกดีกรีกัปตันทีมชาติบรูไนนะครับ ซึ่งฟาอิกผู้นี้เป็นหลานชายแท้ๆของสุลต่านฮัสซันโบเกีย ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งบรูไนนะครับ โดยเมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ที่สโมสรชลบุรี FC ภายในชลบุรีสเตเดียมนะครับ คุณสศิษย์สิงห์โตทอง ผู้จัดการทีม และรวมถึงโค้ชเตี้ยสะสมภพประเสริฐ ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ได้เป็นตัวแทนของสโมสรชลบุรี FC ร่วมเปิดตัวฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียนะครับแนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีที่ย้ายมาจากสโมสรคลับสปอร์ตมาริติโน ทีมในลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกส ซึ่งทางฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียนะครับ ได้มีการผ่านการตรวจร่างกายก่อนที่จะเซ็นสัญญาเปิดตัว แล้วก็เตรียมตัวเพื่อร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในทันที โดยภายหลังเสร็จสิ้นการเซ็นสัญญาและมีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยคุณสศิษย์สิงโตทองผู้จัดการทีมชลบุรีนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการคว้าตัวฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียมาร่วมทีมในครั้งนี้ว่า จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นกับการที่ทีมจะมีนักเตะ ซึ่งสื่อทั่วไปทั่วโลกตีข่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่รวยที่สุดในโลก รวมถึงเป็นบุตรชายของเจฟฟรีย์โบเกีย พระอนุชาองค์เล็กของสุลต่านฮัสนันโบเกีย กษัตริย์ราชวงศ์บรูไนนะครับ ซึ่งมีทรัพย์สินราว สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยราว หกแสนล้านบาทมาร่วมทีม คุณศศิยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า แต่นั่นก็คือเรื่องนอกสนาม เพราะเราให้ความสนใจในเรื่องของผู้เล่นที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับทีมมากกว่า จากที่เราศึกษาข้อมูลรวมถึงโปรไฟล์นักเตะ และมีโอกาสได้พูดคุยทันทีที่เดินทางมาถึงเมืองไทย หรือในระหว่างการเซ็นสัญญา อย่างแรกเลยก็คือเราสัมผัสได้ว่าเขามีความเป็นมืออาชีพ เขาไม่ต้องการสิทธิพิเศษอะไรที่มากไปกว่านักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งจะได้รับ ทางคุณศศิยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่า ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเราในเกมรุก เนื่องจากเขามีทักษะและความสามารถที่ยอดเยี่ยม รวมถึงมีประสบการณ์ ทั้งยังเคยผ่านการลงเล่นมาแล้วมากมาย ทั้งในประเทศอังกฤษซึ่งการมาของเขาในครั้งนี้จะเป็นผลดีกับสโมสรของเราในการสู้ศึกไทยลีกในเลกที่สองอย่างแน่นอน สำหรับฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียนะครับ นักเตะที่ว่ากันว่าเป็นนักเตะที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับเกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี โดยเจ้าตัวเกิดที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเริ่มต้นเล่นฟุตบอลที่อังกฤษในฐานะนักเตะเยาวชนกับทีม เอ เอฟ ซี Newbury รวมถึง เซาท์แฮมป์ตัน เชลซี เลสเตอร์ซิตี้ และก็คลับสปอร์ตมาริติโนในโปรตุเกสนะครับ ในส่วนของผลงานระดับทีมชาติเขาผ่านการติดทีมชาติบรูไนชุดใหญ่มาแล้วทั้งหมด หก นัดนะครับ ซึ่งทางฟ้าอีกนะครับจะสวมเสื้อหมายเลข สิบเอ็ด ลงเล่นให้กับสโมสรชลบุรี FC ในเลกที่สองของไทยลีก ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะครับก็ได้มีการถูกนำเสนอผ่านเพจอาเซียนฟุตบอลนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีแฟนบอลชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นจากกรณีดังกล่าวอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับความคิดเห็นแรกเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าเขาดาวเกรดอาชีพของเขา คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามเขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมยินดีเป็นอย่างมากที่มีนักเตะจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกเพราะจะสนับสนุนทั้งผู้เล่นและลีกในภูมิภาคให้พัฒนาร่วมกัน ความคิดเห็นต่อไปครับชาวอาเซียนท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ความหลงใหลในฟุตบอลของเขานั้นสูงมากแม้ว่าเขาจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยก็ตาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับท่านนี้มาจากอินโดนีเซีย โดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ทำไมนักเตะอินโดนีเซียถึงเล่นไทยลีกน้อยจัง คุณภาพของไทยลีกเหนือกว่าและดีที่สุดในอาเซียน แต่ว่าในเรื่องของบรรยากาศในอินโดนีเซียลีกวันผู้ชมคือดีที่สุดในอาเซียน และค่าตัวของผู้เล่นในลีกอินโดนีเซียก็แพงกว่าราคานักเตะไทยด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียเขาบอกว่า เขาซื้อชลบุรีหรือหรือว่าเขาซื้อทั้งไทยลีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ชลบุรีจ่ายเงินเดือนหรือว่าเขาจ่ายค่าใช้จ่ายประจำปีของชลบุรี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า สุลต่านของบรูไนสามารถซื้อสโมสรแห่งนี้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียเขาบอกว่าได้โปรดมาที่ลีกของมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ไทยลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เป็นการย้ายที่ชาญฉลาด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวติมอร์นะครับซึ่งไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่ชาวติมอร์จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเขาบอกว่า เขาลงเล่นให้กับมาริติโน สิบสอง นาทีในกัมเปโอนาโตเดโปรตุเกสหรือว่าดิวิชั่นสี่ของโปรตุเกสนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับเขาในการฝึกซ้อมที่มาเดราประเทศโปรตุเกส เขาพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ไม่เอาน่าคุณเป็นคนที่ตลกมากทำไมไม่ไปที่เกาหลีญี่ปุ่นกาตาร์หรือว่าลีกของ ยู เอ อี ที่มันยิ่งใหญ่กว่า ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในนักฟุตบอลที่รวยที่สุดในโลก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวอาเซียนท่านนี้เขาบอกว่า หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนเขาก็จะย้ายทีมอีกครั้งหนึ่ง ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า เขาล้มเหลวในยุโรป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับท่านนี้เขาบอกว่าเขาจ่ายเงินให้ชลบุรีหรือเปล่าเขาจะวิ่งขึ้นแล้วก็ลงโดยไม่ต้องสัมผัสลูกบอล ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้บอกว่าเขาสามารถซื้อไทยลีกหนึ่ง สอง สามได้เลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวอาเซียนท่านนี้เขาบอกว่าเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือเมืองทองยูไนเต็ด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับชาวเวียดนามท่านนี้ก็มาแหวกแนวนิดนึงโดยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้หล่อมาก ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวเวียดนามอีกเช่นเคยนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นว่า แข้งสมัครเล่นรายนี้มานั่งสำรองของชลบุรีจะสะอาด ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะครับ โอเคครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ชาวอาเซียนท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ไทยลีกมีการโปรโมทแล้วก็การตลาดที่ดีที่สุด ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลอาเซียนนะครับจากกรณีที่ฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียแนวรุกทีมชาติบรูไนนะครับซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของสุลต่านบรูไนได้เซ็นสัญญากับชลบุรี FC เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวดีๆรวมถึงคอมเมนต์สนุกๆจาก Up Comment ในวิดีโอต่อๆไปสวัสดีครับ